ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสตอรี่สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เบติสอย่าช้าตาหมีเดินหน้าติดต่อแมนยูคว้าแอนโทนีเติมแนวรุกท้ายตลาดนักเตะล่าสุดทางด้านสื่อสเปนได้โหมข่าวแรงขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้สโมสรแอตเลติโกมาดริดตกเป็นข่าวว่าเดินหน้าติดต่อไปหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแสดงความสนใจที่จะดึงตัวแอนโทนีปีกจอมหมุนมาเสริมแนวรุกอีกคนในช่วงท้ายตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากที่ตอนนี้ดีลระหว่างแมนยูกับเบติสยังไม่มีความคืบหน้าโดยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของแอนโทนีสามารถย้ายมาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในลาลิก้าสเปนในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วแตกต่างกับตอนที่อยู่กับแมนยูนะครับที่ตัวของแอนโทนีมีผลงานที่น่าผิดหวังและก็ผ่านการเป็นข่าวย้ายออกจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดมีรายงานจากทางด้านสปอร์ตสื่อชื่อดังของเมืองกระทิงดูดระบุว่าแอตเลติโกมาดริดได้ติดต่อไปยังแมนยูแล้วเพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับแอนโทนีแข้งวัย 25 ปีในรูปแบบถาวรแต่ก็ต้องการให้แมนยูลดค่าตัวของแอนโทนีลงเล็กน้อยซึ่งตัวเลขที่ทีมตาหมีต้องการคาดว่าจะอยู่ที่ 36.5 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 30 ล้านปอนด์ส่วนทางด้านแอนโทนีก็เปิดกว้างต่อการย้ายไปเล่นกับตาหมีเช่นเดียวกันหลังจากที่ดีลย้ายกลับไปร่วมทีมเบติสยังไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากว่าทางด้านเบติสไม่พร้อมซื้อขาดจะรอให้แมนยูยอมปล่อยยืมตัวเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้อีกหนึ่งทีมที่ตกเป็นข่าวกับแอนโทนีเช่นเดียวกันก็คืออัลนัสเซอร์สโมสรจากซาอุดีอาระเบียแต่ว่าตัวของแอนโทนีได้ปฏิเสธเนื่องจากว่าเจ้าตัวยังอยากเล่นในยุโรปต่อไปโดยที่ตัวของแอนโทนีผ่านการทำไปได้ 9 ประตูกับ 4 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามทั้งหมด 26 เกมในทุกรายการให้กับเบติสทำให้แอตเลติโกมาดริดมั่นใจว่าสไตล์การเล่นของแอนโทนีจะเหมาะกับการเล่นในสเปนถ้าจะซื้อจริงในราคา 36.5 ล้านยูโรส่วนตัวแอดมินมองว่ารีบปล่อยเลยนะครับดีกว่าที่จะต้องปล่อยยืมตัวให้กับเบติสไปใช้งานแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับมองว่าอย่างไรบ้างกับประเด็นนี้ทีมปีศาจแดงของเราควรที่จะลดราคาเพื่อตัดจบปัญหาแอนโทนีหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับเพราะเนื่องจากในช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนว่าทางด้านเบติสก็ขายนักเตะออกจากทีมได้ 2-3 แข้งนะครับแต่ก็ยังไม่คิดที่จะมาซื้อขาดแอนโทนีไปร่วมทีมก็หวังว่าตาหมีจะสามารถปัดหน้าเบติสได้สำเร็จนะครับจะสะใจมากๆสำหรับแฟนปีศาจแดง ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเซอร์จิมพร้อมทุบคลังยื่น 104 ล้านปอนด์คว้าตัวบาเลบ้าแต่ก็อาจจะกระทบต่องบเสริมทีมในตลาดหน้าหนาวล่าสุดตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟสื่อเมืองผู้ดีเผยว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเตรียมทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรเพื่อเสริมทีมในตำแหน่งกองกลางให้กับอโมริมเตรียมสู้ศึกในฤดูกาลหน้า หลังมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบ้าจากไบรตันมาร่วมทีมให้ทันก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงแม้ว่าในตอนนี้แมนยูจะยังไม่สามารถขายผู้เล่นออกจากทีมได้แม้แต่คนเดียวแต่ด้วยแบรนด์แมนยูก็ดูเหมือนว่าจะสามารถหารายได้จากทางอื่นได้ไม่น้อยนะครับหลังจากที่ล่าสุดทีมปีศาจแดงสามารถปิดดีลความร่วมมือกับ3ธุรกิจและหนึ่งในนั้นที่ประกาศล่าสุดก็คือโคลาโคล่าโดยแมนยูได้หาสปอนเซอร์เข้าสู่สโมสรมูลค่ารวม70ล้านปอนด์ตลอด5เดือนที่ผ่านมาทำให้พวกเขาสามารถยื่นซื้อตัวคาร์ลอสบาเลบ้าได้ในราคา104ล้านปอนด์แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการผ่อนชำระเท่านั้นถึงจะไม่ผิดกฎการเงินและในกรณีถ้าหากแมนยูไม่สามารถขายผู้เล่นส่วนเกินได้ในช่วงเวลาที่เหลือของตลาดซัมเมอร์นี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการเสริมทัพในช่วงตลาดรอบถัดไปในเดือนมกราคมแต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าผู้บริหารของแมนยูจะรอบคอบจัดได้วาง3แข้งเป้าหมายสำรองหากพลาดคว้าตัวบาเลบ้าเพราะก็มีโอกาสที่ทางไบรตันจะคิดโกงค่าตัวของนักเตะไปไกลถึง115ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงเกินกว่าที่แมนยูจะซื้อตัวมาร่วมทีมและนั่นทำให้ทีมของลูเบน อโมริมได้ทำการ list ชื่อ3แข้งเป้าหมายสำรองไว้นะครับหากพลาดคว้าตัวบาเลบ้าประกอบไปด้วยเมอร์เทนฮุสมานของสปอร์ติ้งที่มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ60ล้านปอนด์อันเจโลสติลเลอร์ของสตุตการ์ดและคาบีเกลล่าของบาเลนเซียถ้ายื่นจริงถึงขนาด104ล้านปอนด์แล้วไม่ยอมขายก็คงต้องตัวใครตัวมันนะครับเพราะว่าถ้าจะโกงไปขนาด115ล้านปอนด์ส่วนตัวแอดมินมองว่าก็ยังแพงเกินไปนะครับสำหรับนักเตะที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรมากนักแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหาก104ล้านปอนด์ไม่จบแล้วโดนโกงไปที่115ล้านปอนด์ควรที่จะไปต่อหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับโรม่ายื่นข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์ขอซื้อซานโชเชื่อแมนยูพร้อมปล่อยทันที ราคานี้ต้องบอกเลยนะครับว่าแถมข้าวสารด้วยสัก2กระสอบเมื่อล่าสุดทางด้านฟราบิซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังสายตลาดนักเตะตัวของโรมาโนได้ออกมารายงานว่าตอนนี้ทางด้านโรม่าทีมดังจากเซเรียอิตาลีได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาเพื่อขอคว้าตัวเจดอนซานโชปีกฟรีดอมที่ตัวนักเตะก็กำลังหาทางย้ายหนีแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันโดยโรม่าเป็นทีมล่าสุดที่ทำการยื่นข้อเสนอให้กับแมนยูอย่างเป็นทางการถึง 20 ล้านปอนด์เพื่อที่พวกเขาจะได้เซ็นสัญญากับซานโชไปร่วมทีมแบบถาวรในช่วงท้ายตลาดนักเตะและล่าสุดตามรายงานของวันที่ 15 สิงหาคมทางด้านฟราบิซิโอโรมาโนได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าทางด้านสโมสรโรม่าได้ยกระดับดีลคว้าตัวซานโชไปร่วมทีมอย่างจริงจังหลังจากที่ตอนนี้ตัวของซานโชแนวรุกวัย 25 ปีหมดอนาคตกับทีมปีศาจแดงอย่างแน่นอนแล้วแต่ว่าในตอนนี้ตัวของซานโชก็ยังคงรับค่าเหนื่อยเบื้องต้นกับแมนยูอยู่สัปดาห์ละ 950,000 ปอนด์พร้อมกับยังมีออปชั่นที่สามารถขยายสัญญาออกไปได้อีก 12 เดือน แต่เชื่อว่าทีมปีศาจแดงจะไม่เปิดใช้ออปชั่นดังกล่าว เพราะเนื่องจากแมนยูต้องการขายขาดซานโชออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น เพื่อระดมทุนไปเสริมทีมให้กับอโมริมซื้อกองกลางคนใหม่เข้ามาร่วมทีม โดยซีซั่นที่แล้วเป็นทางด้านเชลซีที่เคยยืมตัวซานโชไปใช้งานพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาดจำนวน 25 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายทางด้านเชลซียอมจ่ายค่าปรับเป็นเงิน 5 ล้านปอนด์เพื่อส่งคืนให้กับแมนยูทำให้ตัวของซานโชต้องหาทีมใหม่ และในช่วงซัมเมอร์ก็ตกเป็นข่าวกับทางด้านยูเวนตุสอย่างหนักนะครับที่ต้องการดึงตัวซานโชไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน รวมไปถึงก็ตกเป็นข่าวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตต้นสังกัดเก่าของนักเตะด้วย แต่ก็ไม่มีความคืบหน้ามากนะและในสัปดาห์นี้เบซิตัสยักษ์ใหญ่ของตุรกีภายใต้เจ้านายเก่าโอเล่กุนนาโซชา ก็เป็นอีกทีมที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับซานโชเช่นเดียวกัน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางด้านโรม่าจะเป็นเต็งหนึ่งที่จะสามารถคว้าตัวซานโชไปร่วมทีมได้ หลังจากที่โรม่าได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนยูเพื่อขอซื้อตัวซานโชแล้วสำหรับทางโรม่านั้นไม่ได้สนใจเพียงแค่ซานโชรายเดียวเท่านั้น แต่พวกเขากำลังเจรจากับแอสตันวิลล่าเพื่อคว้าตัวลีออนเบลลี่ไปร่วมทีมอีกคน ราคานี้ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องรีบปล่อยออกจากทีมให้เร็วที่สุดสำหรับเจดอนซานโช และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 15 สิงหาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ